ดีครับ
อยุธยายอชต์คลับนะครับ
ครับวิทยาขับกับ Boat Test Thailand นะครับ วันนี้เรามา
มาทำภารกิจนะครับช่วยเหลือผู้ประสบภัยเรือจมนะครับ
ครับ
เรือจมที่วนวัดเชิงอยุธยาครับน้ำเชี่ยวมากครับ
ใช่ครับ ก็ดูบรรยากาศนะครับ
นะฮะใช้ท็อปลำนี้นะฮะเป็นเรือที่ดีเลยฮะมี sounder ผลประกอบการว่าเราได้เป้าหมายที่เรือมันจมนะฮะ
ใช่ครับลึก
ก็ปรากฏว่าหัว sounder ของเราก็พังของเจ้าท่าก็พังนะเจ้าท่ากับเราก็อยู่ด้วยกันนะฮะ
ใช่ครับก็น้ำ
นี่ไงคุณชัดมาแล้ว
เรา
จุดน้ำลึกที่ 19.1
น้ำที่19จุดพี่ชัดมาหน่อยนี่มาร้อย
แฟนคลับแฟนคลับค่ะแฟนคลับ
นี่คือร่วมด้วยช่วยกันนะครับพรรคพวกเพื่อนฝูงกัน
นี่เร็วเร็ว เอาถ่ายรูปดิ
วันนี้ถ้าไม่ได้พี่ชัดก็ลงน้ำไม่ได้ครับไม่ได้พวกผมก็เรือก็ลำบากนะฮะวันนี้เราได้จุดพิกัดเรือจมละ โอเคนะฮะเราก็วนวัดเชิงเนี่ยเป็นวนที่มันแรงมากขนาดเรือใหญ่ๆอย่างนี้นะวน
ให้คนถ่ายรูปไปสิ
น้ำเป็นรูเลยฮะมีปัญหา เราคิดว่า เรือไม่น่าจะวิ่งนะฮะเพราะว่านี่เป็นจุดเริ่มต้นของน้ำมันลึกแล้วก็มี
เดี๋ยวต่อไปกู้ภัยวิทยาลงแล้วครับ
เดี๋ยวอันดับต่อไปลูกโกพยาก็จะเริ่มลงแล้วฮะ
เดี๋ยวลงไปทำขึ้น
โอเคนะครับวันนี้เราก็
ขอบคุณค่ะสู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจค่ะ
โอเค
ทุกท่านค่ะ
ขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณชัดคะชัดคะครับ
<laughs>